มาเปิดประเด็นค่ะท้าทายไม่หยุดเพนกวินผิดเงื่อนไขประกันอีกหรือไม่รวมกิจกรรมร้องปล่อยตัวอานนท์ไม้ขณะที่ทางด้านของศปปส.ค่ะก็ลุยยื่นอธิบดีศาลถอนประกันตัวค่ะจากกรณีที่ทางด้านของนายพริษฐ์ชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งในกิจกรรมยืนหยุดขังของแกนนำกลุ่มม็อบราษฎรที่นัดกันออกมาทำกิจกรรมบริเวณหน้าศาลฎีกาเพื่อเป้าหมายเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำม็อบราษฎรที่โดนคดีมาตรา 112 คือนายอานนท์นำพาและไม้ภานุพงษ์จัดนอกสองแกนนำที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในขณะนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของเพนกวินก็ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวโดยศาลค่ะได้กำหนดเงื่อนไขการประกันตัวว่าห้ามกระทำการเสื่อมเสียต่อสถาบันห้ามก่อความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองรวมถึงกระทำการใดๆในพื้นที่สื่อสังคมออนไลน์เฉพาะที่ตนดูแลด้วยห้ามออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลและให้มาศาลตามกำหนดนัดพร้อมแต่งตั้งผู้กำกับดูแลจำเลยให้ปฏิบัติตามเงื่อนไข ต่อมาค่ะทางด้านของนายสนธิยาสวัสดีอดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้มีการยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวของนายเพนกวินว่าทำผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวของศาลหรือไม่ที่กำหนดเงื่อนไขห้ามพาดพิงสถาบันจากการโพสต์ Facebook หัวข้อศาลแรกแห่งอิสรภาพหลังจากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยศาลได้ออกหมายเรียกบิดามารดากับอาจารย์อดิศรจันทรสุขรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะผู้กำกับดูแลเพนกวินได้มีการนัดไต่สวนผู้กำกับดูแล 7 มิถุนายนนี้เวลา 13:30 น.ล่าสุดค่ะทางด้านของนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวกับสื่อถึงกรณีเพนกวินที่มีความสุ่มเสี่ยงทำผิดเงื่อนไขศาลหรือไม่ว่าจุดสำคัญต้องดูว่าเพนกวินได้โพสต์ข้อความอะไรในโซเชียลมีเดียหรือทำอะไรที่ถือเป็นการสุ่มเสี่ยงหรือไม่ และเมื่อมีคนนำไปร้องศาลว่าการกระทำของนายพริษฐ์นั้นอาจเป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวของศาลอย่างเรื่องห้ามการพาดพิงสถาบันศาลก็จะนัดพิจารณาไต่สวนคำร้องต่อไป ปรากฏว่าเพนกวินมีการโพสต์ Facebook นัดทำกิจกรรมยืนหยุดขังที่หน้าศาลฎีกาเห็นว่าหากเป็นเพียงไปยืนเฉยๆแล้วไม่ได้พูดหรือแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อะไรคงไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้าเพนกวินเกิดมีการเขียนข้อความหรือแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อะไรออกมาซึ่งอาจจะถูกตีความว่าเป็นการพาดพิงสถาบันก็ต้องยอมรับว่าสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมากว่าอาจถูกศาลพิจารณาถอนประกันตัวชั่วคราวได้ สำหรับทางด้านของนายนิพิฏฐ์ค่ะเคยได้มีการยื่นร้องถอนประกันตัวกรณีนายก่อแก้วพิกุลทองแกนนำนปช.และขณะนั้นเป็นสสของพรรคเพื่อไทยปมไปแถลงข่าวข่มขู่ตัดงบประมาณศาลรัฐธรรมนูญจนทำให้นายก่อแก้วและนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกแกนนำคนเสื้อแดงต้องถูกศาลพิจารณาถอนการประกันตัวชั่วคราวมาแล้วค่ะอย่างไรก็ตามค่ะวันนี้เมื่อเวลาประมาณ 8:30 น.ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่าศปปส.ก็ได้มีการเข้ายื่นหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญากรณีให้ถอดถอนการประกันตัวเพนกวินไผ่ดาวดินสมยศโดยมีผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญาเป็นตัวแทนผู้มารับหนังสือดังกล่าวค่ะ